ตู้อบลมร้อนนะครับ ตู้เหล็กถาดสแตนเลสนะครับ ขนาด 12 ถาดนะครับ ใช้แก๊สในการทำความร้อน ใช้ไฟฟ้าในการทำให้มอเตอร์หมุนนะครับ ก็ข้างล่างนี้ก็จะต่อแก๊สนะครับ ต่อแก๊สเข้าตรงนี้ตัวนี้เป็นตัวปรับแก๊สนะครับ ข้างในก็จะมีหัวเตาแก๊สให้นะครับ มีหัวเตาแก๊สให้ ตัวนี้เป็นตัวปรับ เปลวไฟนะครับ เอาเปลวสีฟ้านะครับ ข้างบนก็จะมี เกจที่วัดอุณหภูมินะครับ จะบอกว่าอุณหภูมิในเตาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ก็ประมาณ 30 กว่าองศานะครับ วงในนะครับ แล้วก็มีมอเตอร์นะ มอเตอร์นี้ก็เอาไว้สำหรับ ดูด ความชื้นข้างในนี้นะครับ ดูดความชื้นออกแล้วก็กระจาย ความร้อนให้ทั่วนะครับ อันนี้จะเป็นถาดสแตนเลสนะครับ นะ ดึงให้ดู ถาดสแตนเลส ตู้เหล็กเป็นถาดสแตนเลสนะครับ หรือว่าถ้าจะสนใจเป็นตู้สแตนเลสถาดสแตนเลสก็มีนะอันนี้เป็นตู้สแตนเลสถาดสแตนเลสนะครับ อันนี้เป็นตู้เหล็กถาดสแตนเลสนะฮะ ก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่งบนะครับ ก็มีทั้งสองแบบมีสินค้าพร้อมจัดส่งนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับ มีสินค้าพร้อมส่งนะครับ ถ้าไม่สะดวกมารับก็มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศครับผม โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ